สยามพารากอนและไอคอนสยาม จับมือกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขโรงพยาบาลสมิติเวชโรงพยาบาลธนบุรี เปิดหน่วยความร่วมมือบริการฉีดวัคซีนนอกสถานพยาบาล ในโครงการสยามรวมใจเติมความสุขเติมภูมิคุ้มกัน โดยเปิดรับประชาชนทั่วไปที่สนใจแบบ Walk-in ณ ห้องประชุม ห้าถึงหก Royal Paragon Hall ชั้น ห้า ศูนย์การค้าสยามพารากอนตั้งแต่วันนี้จนถึง ยี่สิบหก ธันวาคมนี้ และห้องประชุม สิบ True Icon Hall ชั้น เจ็ด ไอคอนสยามตั้งแต่วันนี้จนถึง ยี่สิบหก ธันวาคมนี้
สำหรับวันนี้เป็นกรณีพิเศษนะครับที่ กระทรวงสาธารณสุขได้ได้รับความร่วมมือครับจากภาคเอกชนนะครับจากสยามพิวัฒน์สยามพารากอนฮอลล์ มีจุดฉีดวัคซีนแบบ walk-in เข้ามามีความพร้อมทั้งมีทีมฉุกเฉินนะครับแล้วก็สามารถเลือกฉีดวัคซีนไม่ว่าจะเข็มไหนก็ได้นะครับก็จะเป็นการป้องกันและเพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับเราจากโรงพยาบาลสมิติเวชนะครับที่จัดทีมมานะครับเพราะนั้นก็เป็นการร่วมมือกันของภาคเอกชนก็อยากให้เกิดความร่วมมือกันแบบนี้ในหลายๆพื้นที่ ในเทศกาลปีใหม่ที่กำลังจะถึงหลายท่านต้องเดินทางหลายท่านต้องไปสังสรรค์เนี่ยนะครับถ้าเราป้องกันตัวเองไว้ก่อนช่วงเวลานี้เนี่ยกระทรวงสาธารณสุข รัฐบาลก็ได้ มีวัคซีนไว้สำหรับทุกท่านอยู่แล้วนะครับถ้าสามารถ walk in ไปฉีดที่โรงพยาบาลได้ก็ทำนะครับหรือว่าถ้าเกิดสามารถมีจุดฉีดแบบแบบนี้ที่กระจายอยู่ทั่วๆไปเนี่ยขอให้พวกเราไปรับ วัคซีนเข็มกระตุ้นกันนะครับเพื่อจะเพิ่มภูมิคุ้มกันนะครับสำหรับ เเราอาจจะบอกว่าเป็นการฉีดวัคซีนป้องกันตัวเองและป้องกันพ่อแม่ที่อยู่ที่บ้านได้ด้วยผู้หลักผู้ใหญ่ที่อยู่ที่บ้าน
สำหรับประชาชนที่สนใจเข้ารับวัคซีนในโครงการสยามรวมใจเติมความสุขเติมภูมิคุ้มกัน สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Call Center ไอคอนสยามโทร หนึ่งสามสามแปด และสยามพารากอนโทร ศูนย์สองหกหนึ่งศูนย์แปดสามสามสาม